แล้วก็สำหรับเดือนนี้นะเป็นเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่มีวันสำคัญมากมายนะเริ่มตั้งแต่วันที่1ก็เป็นวันตรุษจีน
ครับ
เดือน14นี้ก็จะเป็นวันวาเลนไทน์16นี้ก็จะเป็นวันมาฆบูชานะคะเพราะฉะนั้นครบเลยนะไทยจีนพุทธคริสต์ครบเลยซึ่งวันมาฆบูชาในปีนี้ค่ะจะตรงกับวันที่16อย่างที่ได้กล่าวไปทางรายการของเราเนี่ยนะคะก็จะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสัปดาห์แห่งพระพุทธศาสนาได้นมัสการพระวิเชียรโมลีรองเจ้าคณะภาค1เจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหารซึ่งท่านค่ะจะมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับมาฆบูชาในครั้งนี้ว่าเป็นอย่างไรมีที่มาที่ไปยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
อืม ครับ
ขอเจริญพรท่านทั้งหลาย สำหรับวันนี้ นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเรียกว่าวันมาฆบูชา คำว่ามาฆบูชา หรือ มาฆปุณณมีนั้น ก็คือ วันบูชาซึ่งตรงกับเดือนมาฆะ หรือเดือนสามหรือที่เรียกว่าวันมาฆปุณณมี ก็คือวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชานี้ มีความสำคัญเป็นวันที่ พระสงฆ์ จำนวน 1,250 รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ซึ่งครั้งนั้นพระสงฆ์จำนวนดังกล่าวนี้ ท่านได้มาเฝ้าพระพุทธองค์ณเวฬุวัน ก็คือวัดแห่งแรกในทางพระพุทธศาสนาณกรุงราชคฤห์ ซึ่ง คติเดิมจริงๆแล้ว ก็คือสมัยโน้น พวกพราหมณ์หรือฮินดูนี่ เมื่อเขา มีศรัทธาเลื่อมใส ในศาสนา เมื่อถึงวันศิวาราตรีหรือวันที่มีความสำคัญ พวกพราหมณ์เหล่านั้นก็จะไปรวมกัน อาบน้ำที่แม่น้ำคงคา เพื่อที่จะ ลอยบาป แต่ว่า พระสงฆ์ที่บวชมาในทางพระพุทธศาสนาแล้ว เมื่อถึงวันสำคัญ ก็เลยสงสัยว่าเราจะทำยังไง สมัยก่อนเคยไป รวมกันอาบน้ำในแม่น้ำคงคา ก็เลย มารวมกัน เพื่อที่จะเฝ้าพระพุทธองค์ โดยมิได้นัดหมาย แล้วพระสงฆ์ทั้งหมดนั้น ก็ล้วนแต่เป็นพระ ที่ ได้รับประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทา ก็คือเป็นพระที่พระพุทธองค์ บวชให้ และยิ่งไปกว่านั้น พระสงฆ์เหล่านั้น ก็ล้วนแต่เป็นพระผู้ทรงอภิญญา และในวันนั้นเอง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ได้แสดงธรรม ที่เรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหลัก หัวใจ ของพระพุทธศาสนา นี้คือความสำคัญ ของวันมาฆบูชา แต่ เมื่อถึงวันมาฆบูชาเช่นนี้แล้ว เราผู้เป็นชาวพุทธ ก็ควรที่จะเข้าใจ หลักธรรม หรือหลักความสำคัญ ของวันมาฆบูชา <coughs> หลักความสำคัญจริงๆของวันมาฆบูชาก็คือ สัพพปาปัสสะอกรณัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง เอตังพุทธานะสาสนัง ก็คือหนึ่ง สัพพปาปัสสะอกรณัง ก็คือการไม่กระทำบาปทั้งปวง สองกุศลสูปสัมปทา การทำกุศล หรือคุณงามความดีให้ถึงพร้อม และสาม ก็คือสจิตตปริโยทปนัง ก็คือการชำระจิตใจของตนเอง ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เอตังพุทธานาสาสนัง นี้ คือหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมสามประการนี้ เป็นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธ ควรที่จะศึกษาให้เข้าใจ และน้อมนำไปปฏิบัติ ก็คือหนึ่ง การงดเว้นจากการทำบาป หรือสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง การที่ คนเราเกิดมาแล้ว อะไรที่ไม่ดี อะไรที่เป็นความชั่วเป็นบาป เป็นสิ่งที่เราไม่ควรกระทำทั้งสิ้น เพราะว่า ชีวิตของคนเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นบาปหรือบุญ ก็ล้วนแต่เป็นสมบัติที่จะนับติดตามตนไปได้ เราเกิดมาด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล เกิดมาเป็นคนแล้ว สิ่งที่ไม่ควรกระทำเลยก็คือความไม่ดี หรือบาป หรือความชั่ว เพราะชีวิตของคนเรานั้นไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เกิดมาแล้วก็ล้วนแต่ต้องตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีใครอายุยืนมากไปกว่า100 ปี ทรัพย์สมบัติเงินทองที่เราขวัญขวายแสวงหา ผลสุดท้ายแล้วก็เป็นของที่ไม่จีรังยั่งยืน เมื่อถึงคราวที่ตนตายเพราะกายแตกแล้ว ก็จะต้องตกเป็นของคนอื่นทั้งหมด แต่สิ่งที่เป็นสมบัติที่แท้จริง ก็คือบุญกับบาป บาปก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องไปประสบ เสวยทุกข์ในอบาย ดังนั้น เราไม่ควรทำบาปทุกกรณี และ เกิดมาแล้วควรที่จะทำแต่กุศลคุณงามความดีหรือบุญ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสมบัติ ที่จะนำไปให้ ความสุข ความสบายในสัมปรายภพ ก็คือเกิดชาติหน้า ถ้ามีบุญมาก ก็จะได้เสวยผลแห่งความสุข เป็นอย่างมาก และยิ่งไปกว่านั้น คนเราเกิดมาแล้วควรที่จะ ชำระจิตใจของตนให้สะอาดผ่องใส ก็คืออย่าปล่อยให้กิเลส ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะโมหะตัณหามานะทิฏฐิครอบงำจิตใจของตน จิตใจของคนเรานั้นไม่ควรที่จะขุ่นมัวด้วยอำนาจแห่งกิเลส คนบางคนนั้นเมื่อเจออารมณ์ที่เรียกว่าอนิถารมณ์ อารมณ์ที่ไม่น่าชอบใจมากระทบ ก็เกิดความโกรธขึ้นมา เกิดอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นมา เราควรที่จะมีสติ ไม่ให้จิตใจของเรานั้นตกไปเป็นทาสของอารมณ์ ทำจิตใจให้ ผ่องใสเบิกบาน แล้วเราก็จะมีความสุขทุกวัน นี้คือหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ยิ่งไปกว่านั้น ในวันมาฆบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ยังได้ตรัส ประทานความรัก แก่ มวลมนุษยชาติก็คืออนุปวาโทอนุปคาโต ปาติโมกเขจะสังวโร ก็คือ เมื่อเกิดมาแล้ว ไม่ควรที่จะ ไปดุด่าว่าร้ายคนอื่น ที่เรียกว่าอนุปวาโท ก็คือการไม่ว่าร้ายคนอื่น อนุปคาโต การไม่ฆ่าหรือไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ปาติโมกเขจะสังวโร การรู้จักสำรวม ในศีล จึงจะได้ชื่อว่า ได้ปฏิบัติตามหลักทางพระพุทธศาสนา หรือปฏิบัติตามโอวาทของพระพุทธองค์ ซึ่ง วันมาฆบูชาเช่นนี้จะมีความสำคัญ ก็ต่อเมื่อพวกเราชาวพุทธ ใฝ่ใจสนใจ ปฏิบัติตามหลักทางพระพุทธศาสนาสืบไป ขอเจริญพร